โหลสวัสดีค่ะ มาต่อกัน อีกหนึ่งคลิป เพราะว่าสดากินมาม่าไปแล้วนิดเดียว เพราะว่าจะกินราเมงมาเยอะ เดี๋ยวจะมากินมาการอง มาการองดาราเทวี พอดีไปซื้อมาแต่กี้นี้ วันนี้ดีใจที่สุด เพราะว่ามีคาราเมล จริงๆอะไร มีคาราเมล นี่วันนี้ซื้อสิบสองชิ้นนะจ๊ะ นี่จะลดความอ้วนนะเนี่ย มา วันนี้ซื้ออะไรบ้างอ่ะ มีคาราเมลเยอะหน่อย ซื้อคาราเมลมาหก คาราเมลซื้อมาหก
กิมจิได้ใจมาก
แล้วก็วานิลา วานิลาสองโรสสอง
กลิ่นอะไรไม่รู้
ชาไทยหนึ่ง มาเริ่มที่คาราเมลก่อนเลยอันดับแรกสะพรึงเฮ้ยอยากกินมากไม่ได้กินตั้งนานคาราเมล ดาราเทวี อือหือ อารมณ์ คาราเมลดาราเทวีเลิศมากๆคือแบบเหนียวฉ่ำ
กิมจิ แล้วลูกว่าจะไปไหน
หนึบ
กี้เปล่า
ไปดิ
กระพึง
โกยง
อร่อยมาก
เลิศใช่ไหม
อร่อยมาก คาราเมลไง แล้วก็มาชิม อะไรดีอ่ะ เอาเป็น วานิลาแล้วกัน วานิลา วานิลาเป็นนิ้วคือเลย ออกเลย ออกแบบนิ่มๆ แต่ก็อร่อยค่ะ แต่คาราเมลมันจะหนึบ คล้ายตัวคาราเมลมันจะเหนียวเหนียว ต่อมา เป็น โรสละกัน กุหลาบนั่นเอง ที่นี่กุหลาบก็อร่อย อืม หอม
ลองส่งเอง
หวานหอม
จะล่วงไหม
ทุกคนยังกินมาม่ากันอยู่ พยายามพอแล้วตามมากินขนมต่อ
อืมไม่ไหวแล้วคือ
จริงๆแล้วเอากล่องใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ อ้วนยักษ์ใหญ่กันใหญ่ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นจะไปแล้วนะ ชาไทย
อยากกินชาไทย
ชาไทยอร่อย เลยอันนึงอ่ะต้องแบ่งกันนะ ดันเอาคาราเมลมาเยอะแต่คาราเมลอร่อย
อืม
ไปซื้อเพิ่มไหม
วันนี้น้ำยัง
ทุกคนกินกันคนละชิ้นสองชิ้น
เราเรียกกัน
เราอยากกินเป็นสิบ ชาไทยอร่อย หอมหอมหวานหวาน จะทำทำไง กิน นึกถึงขนม มีความสุขจุงเบย เลิศ จบไปกับ มาการองดาราเทวี อร่อยอ่ะ ไปดีกว่า กี่นาทีแล้วสามนาทีกว่า เดี๋ยวจะไปแล้ว ราคาห้ามถามเพราะจำไม่ได้มันมีหลายราคาค่ะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนถามนี่ เดี๋ยวทุกคนต้องมาถามว่าอยู่ตรงไหน นี่อยู่ในเนี่ย อยู่ในมักเอ้ยยังไงวะ อยู่ในท็อปมาร์เก็ตเลยเนี่ยข้างหลังเนี่ยอยู่ เดินผ่านทูดาริเข้าไปอ่ะ ดูดาริแล้วก็เดินเข้าไปจะอยู่ริมริมทางขวามือริมริมซอกซอกในในถามคนเลยนะจ๊ะชั้นล่างนี่มันชั้นใต้ดินหรือชั้นอะไรนะ ชั้นใต้ดินนะจ๊ะโอเค ใครหาไม่เจอก็ search เน็ตเอานะจ๊ะ ไม่ต้องมาถามสดาเพราะสดาปวดหัว โอเคนะบ๊ายบายไปละ